The best in life for free.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky วันนี้ โรสก็จะมาแชร์ เกี่ยวกับ พวก BabyCam ที่ เราตั้งไว้ในห้องของเรา ขณะที่ลูกของคุณกำลังหลับอยู่ แล้วคุณต้องการที่จะทำงานบ้าน ในเวลาเดียวกันขณะที่ลูกของคุณหลับอยู่บนเตียงหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะตั้งกล้อง BabyCam ไว้ดูลูกคุณ ตัวนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า โรสใช้ BabyCam แบบไหน โอ้โรสต้องไปซื้อแบบ BabyCam สั่งออนไลน์มาเลยเหรอ สั่ง BabyCam ก็คล้ายๆกับพวกกล้องวงจรใช่ไหม คือตั้งไว้ในห้องแล้วก็ดูลูกของเราก็คล้ายๆแบบนั้น แต่ สำหรับ ของ ของโรสนี้ ไม่สามารถที่จะไปซื้อ กล้องวงจรแพงๆขนาดนั้นที่จะมาติดตั้งแล้วก็ มาดูลูกทางโทรศัพท์ทำงานบ้านในขณะเวลาเดียวกันที่ลูกหลับสำหรับคุณแม่มือใหม่ โรสอยากจะแชร์ไว้ในขณะที่คุณ เงินในกระเป๋าไม่ถึง ราคาพวกกล้อง BabyCam พวกนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะทำได้ทางโทรศัพท์ ถ้าคุณมีโทรศัพท์เยอะ คุณไม่ต้องทิ้ง ถ้าบ้านของคุณติดตั้ง Wi-Fi คุณไม่ต้องทิ้งโทรศัพท์ คุณสามารถนำโทรศัพท์ของคุณ มาดาวน์โหลด BabyCam เครื่องไหน ที่คุณจะใช้ดูลูกของคุณ เครื่องไหนที่คุณจะ ตั้ง จับลูกของคุณ ดูลูกของคุณ ก็คุณก็ดาวน์โหลดใส่เครื่องนั้น โรสมีทั้งหมด อยู่ สองเครื่องที่ไม่ได้ใช้ แล้วเครื่องที่ใช้คือสองเครื่องของโรสกับของสามี คือตัวนี้มีทั้งหมดอยู่สี่เครื่อง ก็คือเราดาวน์โหลดหมดเลยสี่เครื่อง เพราะว่า เครื่องที่โรสไม่ได้ใช้ใช่ไหม เราก็จะดาวน์โหลดไว้แล้วก็ ไว้ดูลูก เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า พอเราดาวน์โหลดแล้วมันจะเป็นยังไง เครื่องหนึ่งล่ะ ที่จะต้องอยู่ในห้อง ให้ลูกนอนอยู่บนที่นอน แล้วก็ ตั้งจับลูกไว้ว่า เออ ลูกอยู่บนที่นอนตรงนี้นะ แล้วก็อีกเครื่องนึงก็จะไป connecting ใส่กัน แล้วก็สามารถที่จะดูลูกอีกเครื่องนึงถือได้รอบบ้าน ในขณะที่ Wi-Fi มันไปทั่วถึงนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปลงทุนไปซื้อพวกกล้องวงจร BabyCam มาติดตั้งดูลูกของคุณเนาะมันก็ยุ่งยากตรงนั้นที่จะติดตั้งพวกกล้องวงจรพวก BabyCam ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกล้อง BabyCam ใส่กับโทรศัพท์ของคุณได้เลย แล้วก็ connecting เอา เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราทำแบบไหน ตัวนี้เนาะ ในขณะที่คุณเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วแบบคุณต้องการที่จะ save เงินตรงนี้ ก็อาจจะช่วยคุณได้ คุณสามารถที่จะทำงานบ้านในขณะที่ลูกคุณหลับอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู ในขณะที่ลูกของโรสหลับอยู่นะ เขานอนอยู่ในห้อง แล้วโรสต้องการที่จะดูหนัง พอโรสทำงานบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็ตัวนี้เลย โทรศัพท์ที่โรสไม่ได้ใช้ แบบไหนก็ได้นะ รุ่นไหนก็ได้ โทรศัพท์ก็จับ BabyCam แบบนี้ ลูกของคุณก็นอนอยู่บนเตียง แล้วจะมีเครื่องนึงแหละที่ตั้งตรวจจับอยู่ เหมือนเป็นกล้องวงจรจับเขาไว้อยู่ แล้วมันจะ connecting กัน จะเห็นลูกคุณนอนอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ถ้าคุณแบบ เออ ลูกนอน คุณอยากให้แบบเปิดเสียงกล่อม ก็จะมีเสียงกล่อมนะ มันจะจอย connecting กันเป็นจอเดียวกัน นะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ อย่างสามีโรสแบบอยู่บ้าน เสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ทำงานใช่ไหม เขาก็จะติดโทรศัพท์ของเขาเครื่องหนึ่ง เขาก็จะนั่งในห้องคอมพิวเตอร์ บางครั้งอะรถไปอยู่ที่สวนไง แล้วรถก็จะติดของรถไว้ที่เครื่องหนึ่ง ก็ต่างคนต่างดูแล้วลูกก็นอนอยู่บนเตียง เพราะว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้คือลูกตกเตียงสองครั้ง พอนางดาวน์โหลด BabyCam นางบังคับให้รถดาวน์โหลดในเครื่องของรถ ดาวน์โหลดทุกเครื่องที่มีที่เราจะต้องใช้ แล้วก็คือแบบช่วยกันดูเสาร์อาทิตย์ก็คือเราจะช่วยกันดู แต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็คือรถจะต้องแบบดูแบบนี้ให้เขานอนในห้อง เพราะว่ามันจะไม่มีเสียงรบกวนแล้วเขานอนได้นานมากกว่า ถ้าเขามานั่งอยู่ข้างนอก แล้วเขาได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเขาจะนอนได้ไม่นาน เราก็เลยแบบเออไอเดียดีอะแต่ก่อนอะสามีคิดจะซื้อกล้อง BabyCam กล้องวงจรแล้วต้องมาติดนู่นติดนี่ ก็คือมันเสียเงินเยอะ พอมาแบบมาเจอไอเดียนี้คือเราสามารถดาวน์โหลดใส่โทรศัพท์เรา เรามี Wi-Fi อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว มันกระจายไปทั่วอยู่แล้ว เรามีโทรศัพท์หลายเครื่องอยู่แล้ว เราก็เลยแบบ เออ เกิดไอเดียเจ๋งอ่ะ คือประหยัดได้ด้วยนะคะ รถก็เลยอยากจะมาแชร์ไว้ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูลูกข้างในว่า เดี๋ยวพาไปดูมันจะ connecting กันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ ก็นี่จะ connecting เขา แล้วก็จะมีเครื่องนี้ แล้วก็จะเปิดเพลงกล่อมเขาไว้ด้วยนะ เราจะสามารถ connecting นี้เลย จะเห็นบาร์โค้ดตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถสแกนและ connecting ได้เลย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แต่โทรศัพท์สองเครื่องจะต้องจอยกัน กล้องก็จับเขาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเห็นอยู่ตรงนี้เนาะ คือประหยัดไปได้อีกทางนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดู BabyCam แล้วใช่ไหมว่า พวกเราติดตั้งกล้องยังไงเพื่อจะให้เห็นทั้งสองเครื่อง สามเครื่องกระจาย เพื่อที่จะได้ดูลูกของเราขณะเขากำลังหลับอยู่ และขณะที่เราต้องการที่จะทำงานบ้านในเวลาเดียวกัน มันติดตั้งได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ติดตั้งง่ายๆ โทรศัพท์คุณมีหลายเครื่องอย่าทิ้งนะคะ คุณมี Wi-Fi อยู่แล้วไม่ต้องเสียดาย จับตัวนั้นนะคะ มาดาวน์โหลด BabyCam ใส่โทรศัพท์ของคุณแล้วก็สแกน Connecting แค่นั้นเองง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เป็นยังไงมั่งล่ะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อลูกอ่อน คุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังมองหากล้อง BabyCam นะคะ คือทำได้ง่ายๆจากโทรศัพท์เราเอง โทรศัพท์ที่เราไม่ใช้นำมาประยุกต์นำมาทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้น ไม่ต้องปล่อยให้มันหมดสภาพตามกาลเวลา เราเก็บขึ้นมาใช้ มี Wi-Fi อยู่แล้วใช้ให้มันเป็นประโยชน์ คือตัวนี้เนาะ คุณต้องการที่จะทำงานบ้านในเวลาเดียวกัน ไม่มีแม่บ้านพ่อบ้านคนไหนหรอกอยากเข้ามาเห็นบ้านตัวเองแล้วแบบว่ามันสกปรกใช่ไหม ตรงนั้นก็รก ตรงนี้ก็รกเนาะ ลูกก็มีก็ไม่อยากให้ลูกไปเก็บของระเกะระกะเนาะ ก็อยากให้มีบริเวณที่ใหญ่มากขึ้นให้กับลูกของคุณ ตรงนี้นะ เราก็อยากจะมาแชร์ไว้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกๆคนที่กำลังมองหากล้อง BabyCam นะ คือหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ แนะนำไอเดียเก๋ๆให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้ save เงินในกระเป๋าด้วยอย่างที่สำคัญ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เอ็ม ดี Sky ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะนำมาเสนอ หรือไอเดียต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป บางทีคลิปหน้าอาจจะเจ๋งอาจจะมีไอเดียมากกว่านี้ ก็ติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีวันที่ดี รวยๆเฮงๆทุกคนนะ